นี่นี่ งูเขียวเดี๋ยวเพิ่งนะ
รัดจนแน่นเลย
กำลังกินตุ๊กแกได้มาทั้งคู่เลยนี่
ไม่ตุ๊กแกกัดปากงูอยู่
เอาตุ๊กแกกัดปากงูอยู่นะครับ ตอนนี้ สู้กันอยู่แล้วพันกันออกมานะงูก็รัดตุ๊กแก ตุ๊กแกก็กัดงูอยู่
งูก็กัด
<laughs> เอา สู้กันให้เต็มที่
แต่ตอนนี้คือตุ๊กแกไม่ยอมปล่อยงู
อืม
กัดปากอีก
ถ้าตุ๊กแกมันอ้าปากออกมันก็งูมันก็หลุดแล้วเนี่ยตุ๊กแกไม่ยอมปล่อย <laughs> แล้วเราจะทำยังไง
งูเขียวไอ้พระอินทร์
เราจะใส่กระสอบไปทั้งคู่เลยเหรอมันก็จะซัดกันนัวอยู่ในนั้นป่ะ
แล้วตัวเมื่อกี้งูเหลือมยังไม่ได้ไปปล่อยเลย
แต่ยอดยกมาใกล้ๆดิ อ่ะค่อยๆคลายออกนะ
เฮ้ยมึงอ้าปากสิตุ๊กแกไม่ยอมอ้าปาก
<laughs> บีบข้าง
โอ้ยงูเลือดตาทะลุเลยไอ้ตาทะลักเลย
ตาบอดเลยมั้ง
โอ้โหกามแม่งแข็งมากเลยอ่ะ
ต้องง้างโอ้โหถ้าดึงงั้นก็งูก็เจ็บตัวเดียวเดี๋ยว
ใช่ งูเลือดนะตุ๊กแกยังไม่ยอมไม่นี่เลยอ้าปาก
เอาไม้อะไรง้างมันออกได้ไหม งัดมันออก
มันไม่ยอมออก
กัดไม่ปล่อยเลย
ปล่อยมันดิ
มันต้องเป็นไอ้นี่แล้วพวกไขควงปากแบนอะไร แหย่เข้าไปให้งัดมันออก
ดูเดี๋ยวมันกัด มันกัดไม่ยอมปล่อยเลยเนี่ย
มีพวกไขควงอะไรไหมครับปากแบน